องลองไปให้กินดูแล้วฟังนี้ไม่แพ้เมียสำหรับไพ่บบเคยกินแซ่บแท้มหาลักพางมุมนี้ไปตำส้มก็สุดเจ้าโชลทิีเพิ่นว่ามันกินบอดบ้ว่าะเสริเอาไว้ให้มันใหญ่อันนี้มันบบใหญ่เด้ออันนี้มันเป็นพางมันเอออันนี้มันสีใหญ่ยูนี่นี่เป็นสีนะมันเป็นหมากมีมันบบเคยกินโชลทิีเพิ่นว่า เปิดโม,มหู้ว่าอันนี้มันใหญ่เพิ่นว่ามันเป็นพางมัน,นตัวผู้เขาเอินตนี้ตัวเมีย,ยมันใหญ่จักสีอันนีแบบนี้แล้วมันบบใหญ่แล้วนี่มีแต่มันล่นนั่นแหละเอาไปต่ำส้มเอาไปต่ำแซ่มะขามเจ้านี่เอาไปต่ำใส่มะขามเจ็บแ่บ จออ่อนมันน้องคึนยากต่ำฟังนี่ตอนห้างยักได้ผัดบุมีได้ตอนนั่นบักร้ายไล้ซมี้แหละต่ำใส่มะขามสิกินเบิร์ดดิวอสซมี้ก็ได้ไปไปต่ำบาดนี่หลังจากที่ล้างเรียบร้อยเาก็มาซอยไดประมาณนี้นาอกสิเจ้า มีโตเกนในกระใสไปเลยเพราะว่ามันน้อยเนะาะมันนี่กระสิมาเริ่มตักกันเลยตัวต่ำก็มมีอย่างหลายนะ้ำเกือ่อเ,เป้งน,นัวคือเกลาเนาะสุดเจ้าเดี๋ยวมาเบิ้งไปนํากันเนาะอ่ะสุดเจ้าเมื่อกี้ลืมอัดคลิปเออลืมเปิดสุดเจ้าต่าไปเรียบร้อยแล้วอะสีมาโอกทวนคืนต่ำมะเพ็นี่มะเพ็แล้วก็เป้งนัวน้ําตาลเกลือใส่ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลืมเปิดกองท่ายเนาะเออแล้วก็มาต่ำพังมีเออสีมาโอก แต่ยังหัวแล้วก็มาต่อมากับซิมาต่ำพังนี้สิเจ้าเออต่ำเรียบรอ้อย่อยใส่มะขามเนาะโอ้โหดำยังไงเลยแล้ประมาณซํำนี้บันี้ทึกกับซิไม่ใส่มะขามเปียกมะขามกระดำเท่ดำว่า แล้วก็ใส่ปลาแดกเนาะนี่สักบวงเพิ่มน้ำตานลนะเพราะว่ามันเพิษไปกินเผ็ดก็ได้กระเพาะเด็กปนานะขยันิึงส่งที่เจ้า แซบ่บลองไปให้กินมึงเล้อฟังนี่ไม่แพงมีไสำหรับใครบ่เคยกินแซ่บแท้พักสิ้วยไปน,นี้เรี็บร้อยสิเจ้าไปทึงไหนแต่แซ่บ่ะเอามือซีมเลย มามาัองกินอืมฟัด

phạm Ừ, ở ถ้ากูไม่เห็นกูกินหมดเลยนนเนี่ยกูลืมใส่พริกเยอะมากไปอ่ะเป็นไงอร่อยไหมเคยกินไหมฟอดฟาด ทำไมก่อนตอนกูกินอยู่บ้านหากินสตวที่มีมะขามใช่ไหมมาอร่อยอะไรจะตำไปนี่ทำไมหมายถึงตำแล้วกินตอนที่ติดกับมะขามนี่มันอยู่นะอางนี้เีื่วจะรับตาเพีงเดียว กินอย่างนี้รับรองผอมแน่กินลองกินไรเป็นบ้าล่ะ,จะเจ้าคำสตัตยอิย่มน้ำ 嗯，对呀。